สวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของรายการวิศวะกระทะเหล็กนะครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดกะเพราลูกชิ้นนะครับพอดีไปได้ลูกชิ้นมาจากร้านหนองไทรนะครับก็เลยคิดว่า เอามาเฮ็ดผัดกะเพรานะครับอุดหนุนซอยน้องกันนะครับก่อนอื่นนะครับเฮามาเบิ่งนะครับดูเนื้อของ ลูกชิ้นนะครับเป็นเนื้อแป้งที่เป็นแบบลูกชิ้นที่ไม่ใช่แป้งจ๋านะครับมันก็พอผัดกะเพราได้รสชาตินะครับ ที่สิเฮ็ดผัดกะเพรานะครับก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาเตรียมนะครับลูกชิ้นให้มันเป็นชิ้นๆพอดีคำ หรือผู้ใดที่มักแบบเป็นแผ่นเป็นหยังก็หั่นได้ตามใจชอบนะครับ แล้วแต่เฮามักเลยนะครับเตรียมลูกชิ้นใส่เบิ่งสี่ลูกนะครับซื้อมาแพ็คละยี่สิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าเต็ม เต็มได้จานใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ มาเตรียมกันนะครับเริ่มต้นด้วยการเตรียมพริกกับกระเทียมนะครับ โขลกให้ละเอียดพอประมาณเราตามใจชอบนะครับชอบหยาบชอบละเอียดก็ตำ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 ไปง่ายๆนะครับ ตำเรียบร้อยของผมก็สีหยาบประมาณนึงนะครับ ตามด้วยตั้งกระทะนะครับเติมน้ำมันน้ำมันรำข้าวนะครับผมใช้น้ำมันร้อนนิดหน่อยเราก็ตามด้วย พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับคั่วเจียวให้มันมีกลิ่นหอมเอาที่ว่าหอมตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับนำลูกชิ้นนะครับลงไปผัด ให้สุกเกรียมนะครับเอาให้เกรียมข้างนึงนะครับถ้าอยากหอมนะครับสำหรับผมก็จะให้มันเกรียมอยู่ข้างนึงเอาตั้งล้วนไว้นะครับแล้วค่อยลวนลวนลวนให้มันสุกเสมอทุกๆด้าน นะครับมันก็สิมีฝั่งหนึ่งเกรียมๆนิดๆอันนี้กุ้งเหลือนะครับของลูกชายเอามาใส่เติมสีสันนะครับเพิ่มรสชาตินะฮะให้มันหลากหลายสีสันตามด้วยน้ำตาลผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ซอส น้ำมันหอยนะฮะ ก็ใส่พอประมาณนะครับมักเข้มมักหยังนะครับอันนี้ยี่ห้อประจำที่ใช้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำปลาแท้นะครับที่ให้กลิ่นหอมโดดเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ รวนๆนิดนึงนะครับให้ไฟเข้าในกระทะนะครับเพื่อให้มันมีกลิ่นไหม้ของเครื่องปรุงนะครับ ตามด้วยผักนะครับที่เตรียมไว้เป็นใบกะเพราเก็บจากข้างบ้านนี้แหละครับเอามาล้างๆเตรียมไว้นะครับ ก็ผัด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 นะครับให้กลิ่นหอมของใบกะเพราให้มันมีกลิ่น หอมมีกลิ่นออยออกมานะครับแล้วก็ให้กะเพราสุกประมาณนึงนะฮะพอได้ทีแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูสีสันนะครับกับข้าวสวยร้อนๆนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับยามมื้อเช้า นะครับรับประกันความแซ่บนะครับ สูตรนี้รับประกันนะครับทำตามเชฟได้เลยนะครับแซ่บแน่นอนอร่อยชัวร์นะครับอ่ะไปเสิร์ฟกันไปรับประทานกันได้เลยนะครับผม